โอเคครับ วันนี้เราก็จะมา แข่งรถกันชิวๆ นี่คันแรงๆเลยว่ะบอกเลยแต่ว่าทางตรงผมก็อันนี้กว่า
พร้อมนะฮะพร้อมนะฮะไปเลยกัน
ยังไม่มีคู่ครับ เราคู่กันครับ
รอไปเลยฮะ อ้าวพี่บ้ายหวัดดี อ๋อทรงตัวคล้ายเลย
ขอได้ปะขอได้ปะพี่กระปะขอได้ปะผมขอได้ปะ
มา อยากลองก็มา
ฮัลโหลเดี๋ยวมันจูนเพิ่มหรือจูนลงวะมันจูนไม่เป็นวะ
โอ้ย
เพิ่มดิ
เพิ่มขึ้นไปใช่ไหม
ใช่ ลองเกียร์ดูลองเกียร์ดู
พร้อมนะฮะพร้อมนะฮะ พร้อมนะฮะพร้อมนะฮะ ดูสัญญาณมือนะฮะ
โอ้โหบอกแล้วแดกชิวๆแดกชิวๆแดกชิวๆชิวบักชิวบาด้วย แดกชิวๆโอ้สุดแรง
อยู่เปิดเพลง
เย้เย้เย้สมัคร
มาดิเดี๋ยวชูไลเซเว่นก่อน
เดี๋ยวดูสัญญาณมือเอานะ
พร้อมนะฮะพร้อมนะฮะ
บ้า
เฮ้ยอันนี้รถอะไรวะเนี่ยโคตรเท่เลย
พร้อมนะฮะ
โอ้แมปไม่โหลดไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไม่จะถามครับเป็นไง
มา
พร้อมนะครับพร้อมนะฮะดูสัญญาณมือนะฮะ
ฮ่าแดงคิวอีกละ คิวบักคิวบาด้วย โอ้ยไง200เอง
โอเค
นี่ไงก็ลองดูนี่ไงขอสูตร
มันมีเบรก แฮนด์เบรก
แข่งผมเปล่า แข่งเปล่า
คันนี้
ต้องปล่อยเบรก
พูดมาอ๋อคันนี้จูนคันนี้
เดี๋ยวฝากต่อด้วยเน็ตจะตัดละ
เฮ้ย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 ซีวิก พร้อมนะพร้อม ฮะผมนะฮะ ดูสัญญาณมือนะฮะ
มันเสียงว่ามันแต่งเต็มเหรอผมจะตัดหรือเปล่า
ดูสัญญาณมือนะฮะ ฝั่ง เว้นสีม่วงเดี๋ยวช่วยเถิบเส้นหน่อยครับ เส้นนะเส้น ขึ้นใหม่นิดนึงครับสีม่วงขึ้นใหม่นิดนึงอีกนิดนึงโอเคครับผม พร้อมนะครับพร้อมนะฮะดูสัญญาณมือนะฮะ
มาดิ มาละเสียงเริ่มมาละ โหรอบนี้ได้โห114วันนี้ไม่ทันผมหรอก ตอนที่ผมวิ่งที่ไม่ทันก็คือมันแค่ได้200 200นิดๆ202 203อันนี้214เลยเมื่อกี้นี้
WD
แล้วโคตรเท่
อ๋อนี่สายน่ารักมาก
เฮ้ยลองสายน่ารักอยากลองกับสายอันนี้เปล่า
ไหนอ่ะ
เนี่ยของผมเนี่ย
เดี๋ยวผมขอชนกับซีวีก่อน
ได้ครับ
เดี๋ยวกลับแล้วเจอกันทุกคน
ครับ
เล่นต่อเลยเล่นต่อเลยกลับแล้วเจอกัน
ใช่กลับแล้วเหรอ
ลุงไม้มาหน่อยลุงไม้ขอลุงไม้ขอ นี่ไอเซเว่นมานี่มา ไอเซเว่น
ใช่กลับแล้วครับ
มานี่
กลับแล้วครับผม
เข้าเลย
เก็บรูปไปบ้างยัง
นะ
เก็บรูปไปบ้างยัง
นี่ทีมงานเก็บแล้ว
อ๋อมีทำงานเก็บแล้ว
รอดู
เอา
พร้อมนะคันนี้พร้อมนะ
ครับ
ดีเจครับฝากเก็บรูปด้วยนะครับผม
อะไรเนี่ยมาชนเฉยเลย แต่กำลังเลยดีกว่า
พร้อมนะครับพร้อมนะ
เอาครับ
ดูเสียมือนะฮะ
ถ้ากำลังกูไอ้เนี่ย โอ้โดนตัดกำลังอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งอยู่เสียมาชนกูเลยสัตว์เอ้ ไอ้แฉ่งกันดีๆมาชนชีเลย งงอ่ะเนี่ยไอ้เนี่ย งงเลยครับงงครับงง เจอนะครับพี่ เดี๋ยวเราเอาใหม่หน่อยเมื่อกี้โดนชนตูด
แล้วผมก็
แน่แน่แน่
เดี๋ยวเท่าไหร่นะรถเมื่อกี้เนี่ย
93
93โอ้ของผมต้อง80
เฮ้ยมันต้องมีคนขึ้นไปยืนบน
เอาใหม่เอาใหม่
พร้อมนะฮะพร้อมนะฮะดูสัญญาณมือนะฮะ
เออเออเออ ขอซ่อมรถก่อน R34 ของทีม
ไอก่อน ขอเราลองไอก่อน
เดี๋ยวขอเราเองก่อนแป๊บนึง เมื่อกี้โดนตัดกำลัง เฉย ซ่อมไม่ได้วะไม่ซ่อมแม่งอ่ะเหลือ41%เอง
พร้อมนะฮะพร้อมนะฮะ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ ไอ้เหี้ยรถสภาพดีแต่เปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม ไอ้สัตว์นี่ ไม่ไหวว่ะรถโดนชนไปชนเขาอีกซ้ำอีกเมื่อกี้ โดนพี่ โกนปะวะ
เรื่องอย่างอื่นผมไม่ได้ปรับเลยผมปรับแค่เรื่องอะไรนะ
เนี่ยซ่อมยังไงเนี่ยรถผมซ่อมไปแล้วซ่อม
handling ของล้ออย่างเดียวแล้วก็ช่วงท้ายสะบัดแค่เนี้ย
เป็นไงเมื่อกี้ แรงไหม
พุ่งเกิน ถ้าเกิดถนนไกลกว่านี้ผมว่าผมน่าจะแซงได้อยู่ แพ้ช่วงออกตัว รถผมมันยังไหลได้ไง
อยากซ่อมยังไงอะซ่อมรถอะซ่อมแล้วมัน นี่ไง
ชนกันเละ
เป็นอะไรกับผมบ้างคนเนี้ย
โทษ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 เบรกไม่อยู่
ลองขออะไรนะโพยจากลุงแป๊บจากพี่ใหญ่แล้วพี่ใหญ่แกก็ไม่ให้นะ แกบอกให้ไปจูนเอง
ใช่ต้องหาเอา
ไอพี่ ซ่อมรถซ่อมเองมันทำไมมันไม่ขึ้นนะพี่
กล่องมันบักอยู่
โอ้แล้วซ่อมไงอะ
ต้องใช้บัตรซ่อม
ชิบหาย เอาเข้ากาลาดได้ปะวะ
เข้าอะเข้าได้แต่มันไม่ซ่อม
นะลองดูก่อน
เซเว่นซ่อมเซเว่นซ่อม
เซเว่นซ่อม ไอ้เหี้ยอารมณ์เจ็บกาลาด ไม่ไหวแล้วไอ้ห่าจะไปสู้ได้ปะ มาเข้าผิดทางอีกโอ้โหชนอีก76เลยรอบนี้ ของซ่อมแม่งบักฉี่เลยโอ้ท้อว่ะ พี่
ว่า
ไอพี่ไปทำอะไรมาแล้วเจ็บเหรอ
เนี่ยผมเปิดได้ R7 เนี่ย
ชีส
จะมาเบิกเนี่ย
อ๋อโอเคครับ
เนี่ยเพิ่งเปิดได้เลยเนี่ย
ชีส สวยอ่ะตอนนี้มี5 คันละ อันนี้สีเดิมเลยใช่ไหมครับเนี่ย
เนี่ยเพิ่งเปิดกาชาแล้วก็เบิกมาครั้งแรกเลยเนี่ย
โอ้โห
เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนก่อน
โอเคครับ เชี่ย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวผมเอาไอ้ RX7 ของผมไปแข่ง RX7 ของพี่โบยะเมื่อกี้ก่อนโอเคครับบ๊ายบาย